สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ในช่วงของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในความสัมพันธ์ที่บอกว่าพันธนาการทางความรักจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยไพ่ใบแรก Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Page of Swords เด็กถือดาบ Five of Pentacles ห้าเหรียญ Death ไพ่ของการจบสิ้นเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง Two of Wands สองไม้เท้า The Hangman ไพ่ของความสูญเสีย Four of Wands สี่ไม้เท้า Nine of Cups อัศวินถือถ้วย Page of Cups เด็กถือถ้วย และสุดท้าย King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ในความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ในความสัมพันธ์ที่บอกว่าพันธนาการทางความรักจะเป็นเช่นไร เจ้าชะตาในช่วงตอนนี้นะคะ ได้ไพ่ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ หมายถึงความมั่นคง หมายถึงความรัก การเชื่อใจ การไว้ใจซึ่งกันและกัน ถือเหรียญหมายถึงความรู้สึกทางด้านจิตใจที่บอกถึงความมั่นคง หรือการมีฐานะที่ดีในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำ คนที่มีฐานะดีนะคะ ธุรกิจการงานทำงาน หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการหุ้นส่วนต่างๆนะคะ ประมาณนั้นนักธุรกิจ ช่วงนี้ความรู้สึกสิ่งที่คุณเป็นไปและได้พบได้เจอ บางทีเกี่ยวกับการเดินทาง บางทีการเดินทางที่ การงานอะที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะใกล้จะไกล ช่วงนี้เดินทางบ่อยสำหรับชาวธาตุน้ำ อืม เดินทางบ่อย ออกสื่อออกสังคมออกงานบ่อย และสิ่งที่คุณได้พบได้เจอในช่วงตอนนี้นะคะ Page of Swords เด็กถือดาบ อาจจะมีในเรื่องของอุปสรรค มีปัญหา มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น หรือด้วยระยะทางอาจจะมีความห่างไกลในความสัมพันธ์กับความรักก็เป็นไปได้ ไพ่ใบนี้คืออุปสรรคคือปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จะมีเข้ามาให้คุณได้ได้พบได้เจออยู่บ่อยครั้ง และก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกัน ทำให้ในช่วงตอนนี้ มีความทุกข์เกิดขึ้น ไพ่ห้าเหรียญ ความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้ บางคนรู้สึกอึดอัดนะ กับปัญหาที่มีเข้ามา บางครั้งความรู้สึกคนรักคนใกล้ชิดตัว ชอบนำปัญหาชอบนำเรื่องราวมาให้แต่คุณ ชอบใช้อารมณ์ ชอบทำอะไรที่เหมือนเด็ก หรือเขาจะอายุน้อยมากกว่าคุณก็เป็นไปได้ และเขามักใช้อารมณ์เหมือนเด็กๆอ่ะ อืม แล้วก็มีเรื่องให้คุณต้องไปช่วยแก้ไข ต้องไปช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดเวลา แม้จะยากลำบากมากสักเท่าไหร่ ก็ติดตามกันไปอยู่แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ห้อยติดตามกันไป ถึงได้บอกว่าชาวธาตุน้ำในช่วงตอนนี้ มันเหมือนคุณได้เจอกับพันธนาการ เป็นบ่วงเป็นกรรม ทางด้านความรักความสัมพันธ์ สลัดยังไงก็ไม่ทิ้งนะคะ แล้วไม่ได้อยู่เฉยๆ มักจะนำเรื่องราวนำปัญหานำความไม่สบายใจ และความไม่แน่นอนในชีวิตเข้ามา ด้วยอารมณ์ต่างๆ เป็นผู้ใหญ่ แต่บางทีก็อาจใช้อารมณ์เหมือนเด็ก ดื้อเอาแต่ใจ ไม่ฟังใคร อีโก้สูง แล้วเป็นคนที่ไม่ยอมคน ทำให้ในช่วงตอนนี้คุณจึงรู้สึกว่า อืม นะคะ อยาก อยากหนี อยากหลุดพ้น อยากออกไปจากจุดเนี้ย จุดเดิมๆที่มันเป็นอยู่ ซึ่งมันลำบาก อึดไอ อึดอัดใจมาก สลัดยังไงก็ไม่พ้น ยังติดห้อยอยู่แบบเนี้ย ยังเป็นทุกข์อยู่แบบเนี้ย ยังตามตื้ออยู่แบบเนี้ย บางคนเจอคู่ที่แบบ อืม ไม่ไปไหน ไม่ทำอะไร เกาะติดเหมือนปลิงประมาณนั้น ตามตื้ออยู่แบบเนี้ย คนทุกข์ก็คือตัวคุณ ชาวธาตุน้ำนะคะ เข้าใจความรู้สึกเลย บอกได้เลยว่าในสิ่งที่คุณคิดและเป็นไป ไพ่ใบนี้หมายถึงการ การสูญเสีย และยังรวมถึงการบอกเลิก การจากลา การทำบางสิ่งบางอย่างที่มัน มัน มันสมเหตุสมผลน่ะ ที่จะทำ บางทีมันถึงที่สุดแล้วในความรู้สึก อืม มัน มันสุดๆแล้วอะ ในความคิด ในความรู้สึกที่ ที่เป็นไป พอแล้วอะ เข้าใจอะ คำว่าพอแล้ว อิ่มแล้วอะ อืม พอแล้ว ประมาณนั้น มันถึงทางตันแล้วอะ มันเหมือนคู่กรรม มันเหมือนคู่กรรมที่ยังต้องใช้ชดใช้กรรมต่อกัน เมื่อหมดซึ่งผลบุญผลกรรมต่อกัน ไม่อยากจากก็จะต้องจาก แต่ในเวลานี้ในนาทีเนี้ยมันเหมือนมันเป็นคู่กรรมมากกว่า ซึ่งยังไงก็ต้องช่วยเหลือกัน ซึ่งยังไงก็สลัดกันไม่ทิ้ง และมันทำให้ชาวธาตุน้ำต้องต้องเข้าใจตัวตนที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณรู้แล้ว คุณต้องเข้าใจในชีวิตที่จะดำเนินหน้าต่อไปยังไง ที่จะวางตัวเองยังไง จะคิดจะวางแผนและใช้ชีวิตยังไง สู้ต่อไป ให้มันผ่านพ้นใน ในเคราะห์กรรมในช่วงนี้ให้มันไปได้ก่อน บอกได้เลยว่าเดทเข้ามา ไพ่ใบนี้หมายถึงการเคลียร์การจบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าชาวธาตุน้ำที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก มันเหมือนการจบกับบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามา นั่นเอง อืม คือการเคลียร์ได้แล้ว เพราะที่ผ่านมามันมีความเหมือนความลังเลใจอะ มีความลังเลใจ อยากจะไปข้างหน้า แต่เหมือนข้างหลังก็ยังดึงหลังไว้อยู่ ก็ยังมองอยู่ว่าจะไปซ้ายไปขวา แต่มองถึงอนาคตนะ อยากชัดเจนอยู่นะ แต่ระหว่างซ้ายกับขวาก็ยังไม่เลือกที่จะตัดสินใจอะไรสักที เพราะฉะนั้นแล้ว เดทบอกว่าถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจจบกับบางสิ่งบางอย่าง เพื่อ เพื่อการเริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ที่มันดี อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเหมือนพันธนาการเหมือนบ่วงเหมือนกรรมที่ติดตามกันมา อืม ที่ติดตามห้อยกันมาอยู่แบบนี้ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันทุกข์ มันจำเจ มันอิ่ม มันเจอแต่ปัญหาเดิมๆแบบซ้ำๆซากๆ ไม่ไปไหนสักที มันจะวนเวียนมาอยู่แบบเนี้ย แล้วมันก็ติดค้างอยู่ภายในใจ เหมือนคนถูกมัดมือมัดแขนมัดขาแล้ว แล้วทำอะไรไม่ได้ ทั้งๆที่รู้ที่เห็นในสิ่งที่เป็นไปในสิ่งที่เกิดขึ้น ว่ามันเป็นอย่างไร ในชีวิตได้พบได้เจอ อืม และมักช่วงหลังๆมาเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ดีเลย มักจะมีแต่เรื่องราว มักจะนำแต่เรื่องราวความเดือดร้อนเข้ามา ให้คุณได้แก้ได้ช่วยอยู่บ่อยครั้งประมาณนั้นนะ และสิ่งที่คุณกำลังคิดจริงๆอ่ะ ชาวธาตุน้ำ คุณอยากมีความสุขนะ คุณต้องการชีวิตที่มันมีความสุข คุณต้องการคำว่าครอบครัว บางคู่ด้วยวัยด้วยอายุที่มันมากขึ้น มองเห็นในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต อยากได้ความมั่นคง อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากอยู่แล้วสบายใจ พอทำงานเหนื่อยๆกลับบ้านไปก็อยากไปพัก อยากไปหาสามีภรรยา อยากไปหาลูก อยากไปโอบกอดคนในครอบครัว และให้กำลังใจตอบกลับ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำ หรือปรับปรุง หรือกำลังประคับประคอง บางคนประคับประคองความรักให้คงอยู่ ให้ครอบครัวยังอยู่ เพราะกลัวอะไร กลัวความ กลัวความไม่แน่นอนในชีวิต บางคนคิดถึงครอบครัว เป็นหลักสำคัญ เพราะบั้นปลายชีวิตไม่อยากอ้างว้างไม่อยากโดดเดี่ยว มันก็เลยอยู่ใน พันธนาการที่บอกว่า มันถูกบีบถูกรัดไว้ด้วยความจำเป็นด้วยเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่ เหมือนกับสังคมเนาะนะอืมให้สังคมยอมรับประมาณนั้นมีหน้ามีตาในครอบครัว ซึ่ง ชาวธาตุน้ำพื้นฐานดวงของแต่ละคนก็ไม่ก็แตกต่างกันออกไปจะไม่ค่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วดูไว้เพื่อนำไปปรับอันไหนตรงไม่ตรงก็นำไปปรับกับชีวิตดูไว้เพื่อไปปรับไปเปลี่ยนไปแก้ไขจุดที่มันบกพร่อง ด้วยความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างมันทำให้ชาวธาตุน้ำเหมือนกับ อืม ฉันต้องอยู่ เหมือนหัวเหมือนหัวโขนอะ ถูกสวมใส่ด้วยหัวโขนไม่ว่าจะเป็นโขนตัวไหนคุณก็ต้องยอมรับกับสถานการณ์ที่ที่มันเป็นไป ประมาณนั้น คิดถึงครอบครัวคิดถึงความสำคัญคิดถึงคนที่อยู่ใน ในครอบครัว ประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่คุณกำลังพยายามคิดและแก้ไขอยากทำให้ให้มันดีขึ้นในชีวิต ความสมบูรณ์แบบเนาะบางคนไม่อยากขาด บางคนไม่อยากขาดอยากมีความสมบูรณ์แบบในชีวิตแต่ถ้ามันถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนจริงๆหรือเลือกจริงๆ ก็เอาเท่าที่คุณจะสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ในชีวิตของคุณ ให้ได้ก่อนแค่นั้นเอง คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากใครบางคนในที่นี้มีคนเดินทางมา ขอคำปรึกษาเขาได้ขอความช่วยเหลือเขาได้เขาเป็นคนที่มาด้วยความจริงใจ อาจจะได้พบกับบุคคลที่เขาเดินมาด้วยความจริงใจมาหาคุณ ถือถ้วยมา มีแต่เจตนาที่ดีอยากช่วยเหลือ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบคนที่ทำงาน รับราชการหรือคนที่อยู่ในเครื่องแบบนั่นแหละ จะมาช่วยเหลือคุณ อืมอย่างน้อยก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยปรึกษาให้คำแนะนำคุณเป็นอย่างดีอยู่เช่นเดียวกัน และสิ่งที่คุณกำลัง คิดบางครั้ง ในความรู้สึกในความคิด Page of Cups หนึ่งถ้วย บางทีมองย้อนไปอ่ะ คุณมักจะคิดถึงเรื่องราวในอดีตเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่เคยมีความสุขมีความ หวังด้วยกันเพราะชาวธาตุน้ำคุณเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆคุณเป็นคนที่อ่อนโยนมีเมตตาและจุดอ่อนของคุณคือขี้สงสารคนให้อภัยคนได้ง่าย คนที่เขามักเห็นผลประโยชน์จากตัวคุณเขาจะเอาความรักเข้ามาแอบแฝงและอ้างบอกว่าความรักแต่จริงๆคือมันเป็นความเห็นแก่ตัวของเขาล้วนๆแต่คุณมักจะ เสียความรู้สึกแล้วก็ พลาดนะกับความรู้สึกแบบนี้โดยง่าย เพราะคุณเป็นคนที่จิตใจดีเกินไป สำหรับชาวธาตุน้ำ แต่คุณก็จะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆตอบแทนด้วยนะ นะ กรรมดีของคุณเดี๋ยวมันจะส่งผลมาให้คุณได้พบได้เจอกับสิ่งดีๆแน่นอน เพราะดูจากหน้าไพ่ณปัจจุบันณตอนนี้บอกได้เลยว่า ความรู้สึกของคุณมันมันเต็มแล้วอะในความอึดอัดใจในความที่พันธนาการที่มันเป็นบ่วงเป็นโซ่ของคุณไว้อยู่ ต้องการที่อยากที่จะมีชีวิตใหม่ อืม อยากมีชีวิตใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆ ขอโอกาส ในชีวิตในการเริ่มต้นครั้งใหม่จะได้ไหมประมาณนั้น เพราะใบสุดท้ายของคุณคือ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ไพ่ใบนี้หมายความว่า สุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณพันธนาการทางความรัก มันจะจบลงได้ด้วยดี ไพ่ใบนี้คือการมีชีวิตใหม่ การมีชีวิตที่มั่นคง ทางด้านความรู้สึกหน้าที่การงานการเงิน คนใกล้ชิดคนรอบตัว คุณจะสมหวังในความรัก คุณจะได้พบความรักที่ดี ความรักที่มันเหมือน การโอบอ้อมอารี การโอบกอดกันด้วยความรักที่ที่จริงจังจริงๆอะอืม ที่จริงจังจริงๆ และคุณก็อาจจะได้พบกับคนที่เขาอายุเยอะมากกว่าตัวคุณรวมทั้งพ่อม่ายแม่ม่าย แต่เขาเป็นคนที่อบอุ่น และเป็นคนที่พึ่งพา คุณสามารถ ไว้วางชีวิต กับเขาได้ รู้สึกอยู่ใกล้และอบอุ่นผูกพัน คุณจะได้เจอเขาคนนั้น บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณได้ผ่านพ้นมา มันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ แต่ปลายทางของคุณย่อมสวยงามเสมอสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวธาตุน้ำนะ บั้นปลายชีวิตของคุณโฟกัสในสิ่งที่ดี และคุณจะได้พบกับชีวิตที่มันมีความสุขและคู่ควรที่คุณจะได้รับนั่นเอง สำหรับไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวธาตุน้ำไหม ขอคำแนะนำจากไพ่ Eight of Pentacles แปดเหรียญ คุณจะได้คู่ฐานะดีนะ คุณจะได้คนที่ขยัน คนที่ตั้งใจทำมาหากิน คนที่เขาสร้างชีวิต สร้างโอกาส สร้างความมั่งคั่งมั่นคงด้วยตัวเขา เป็นคนที่จริงใจ คุณจะได้พบคู่ที่ฐานะดี เป็นคนที่ขยัน จริงจัง และไพ่บอกว่า อย่าได้กังวลอะไร นับจากนี้ไปจงใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ จงใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ต้องไปกังวลกับอะไร ว้าว The Emperor ความสุขสมหวังในชีวิตจะเกิดขึ้นกับคุณ นอกจากมีความรักที่ดี มีความสุขในชีวิตแล้ว ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าการได้รับเกียรตินะคะ การได้รับเกียรติได้มีชีวิตที่มันมั่นคง ได้ออกสื่อออกสังคม ได้มีหน้ามีตาในสังคม เป็น เป็นที่ยอมรับอ่ะ อืม เป็นที่ยอมรับให้แก่สังคมก็เป็นไปได้ และยังหมายความว่าคุณอาจจะได้พบกับคนที่เขาอายุเยอะมากกว่าคุณ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไป รวมถึงชาวต่างชาติ แต่เต็มไปด้วยพลังงานที่บอกว่ามาด้วยความอบอุ่น เพราะเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีนะคะ อยู่ใกล้แล้วคุณจะรู้สึกปลอดภัยทุกครั้ง เขาจะสามารถช่วยเหลือ support คุณได้ในทุกๆอย่างที่คุณต้องการ อย่าได้น้อยใจในชีวิตตัวเอง จงดีใจกับสิ่งที่คุณจะได้พบได้เจอในวันข้างหน้า ความรักเป็นสิ่งที่ดีงาม ได้คู่ที่ฐานะดี และก็คนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่รักจริงนะคะ ถือว่าเรื่องราวชีวิตของชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน คุณได้พ้นจากพันธนาการทางความรักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชีวิตของคุณจะได้มีความสุข ใช้ชีวิตให้มีความสุขทั้งในปัจจุบันและต่อไปด้วยอนาคตนะคะ ให้ความสุขกับตัวเองมากๆ ให้คุณค่ากับตัวเองมากๆ ในโลกใบนี้ยังมีอะไรที่จะต้องศึกษาหรือทำอีกมากมายเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ